ก็ขอยินดีกับน้องกิจด้วยนะฮะ แล้วก็ จะบอกว่า วันนี้ไม่ได้ปลื้มอะไรเลยนะ แพตตี้ นางสวยใสมาก อิจฉานาง
อืม
อ่ะ
เอาไม่พูดกับแบรนด์ใหม่ตัวใหม่เป็นไง
ก็แบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ดีๆน้องใหม่แบรนด์หนึ่งนะแต่จริงๆก็รู้สึกแบรนด์นี้ก็มีมานานแล้ว แล้วก็วันนี้เขาเปิดตัวเป็นเกี่ยวกับเรื่อง กูต้าอะไรอย่างงี้เป็นอาหารเสริม
พูดถึงข่าวนิดนึง
ว่า
เพิ่งเปิดตัวชายมา
เปิดตัวชายไหมก็คุยอยู่คือน้องมันน่ารักดีเราก็เลยแบบว่า ลองถามว่าคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านางอะไม่เคยมีแฟนเป็นกระเทยนางก็มีแฟนเป็นผู้หญิงมาตลอดอะไรอย่างงี้
เออแต่รู้สึกว่ายิ้มได้นะคะช่วงนี้
ก็อารมณ์ดีค่ะอะไรก็มองอะไรเป็นสีชมพูไปหมด
มีแบบลงภาพแบบจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างงี้กันด้วย
คือจริงๆอ่ะไม่ได้ลงแค่น้องคนเดียวนะคือจริงๆถ้าเจอผู้ชายเนี่ยก็จุ๊บไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
เราจุ๊บเราไม่ได้กินค่ะแล้วก็น่ารักดีอะไรอย่างงี้
ไม่ได้กินแต่ว่าแววว่าเมื่อวานเห็นพาควงกันไปร้าน wedding อยู่แถวรามอินทรา
อ๋อเมื่อวานไป เอาชุดที่ร้านที่รักเวดดิ้งของพี่ต่ายกับพี่อีทคือด้วยความที่ เดี๋ยวน้องเนี่ยเขาจะต้องมาเล่นละครด้วยอะไรเงี้ยก็เลยพานางอ่ะไปวัดไซส์สูทอะไรเงี้ยเวลาแบบไปออกงานเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้แบบไป
แต่จะแต่งไม่แต่งอะไรเงี้ยเหรอคือจริงๆอะอยากแต่งแต่เนี้ยคือปัญหาอยู่ที่เรานะอยู่ที่ทางบ้านผู้ชายว่าเขาจะไฟเขียวกับ กระเทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆวันนี้จะมาด้วยกันแต่ว่าคือนางอะติดไปจับใบดำใบแดงเป็นทหาร
อืมถ้าน้องเขาจะไปทหารนี่คือจะสานต่อไหมคะ
น้องเนี่ยก็ต้องรอค่ะรอผู้ชายค่ะต่อให้กี่ปีก็ต้องรอ
จริงเหรอคะ
จริง แต่ระหว่างนั้นก็กินไปเรื่อยก่อนไหมหรือไง
เอออาฝากละครนิดนึงใกล้ on air หรือยัง
ก็ลิเกร้อยรักนะฮะก็คือใกล้ on air แล้วตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่แล้วก็ เร็วๆนี้ก็จะมีภาพยนตร์ธรรมะดารัมซาร่าก็รู้สึกจะเป็นพฤษภานี้เข้าโรงกันแล้วค่ะ
อืมเราชมกัน